สวัสดีครับผมมาครับ วันนี้เราเฮาพ่อของดีอีกแล้วนะครับผม 6640 ตู้ VIP นะครับผม คันนี้น่าจะได้มาจากแทรกเตอร์ชลบุรีนะครับคันนี้โอ้งามครับสภาพ สอบถามเจ้าของรถเลยนะครับคันนี้เป็นรถ โมเมนเทอร์โบนะครับผม แต่ว่าใส่ท่อซื่อๆเพราะว่ามันมีท่อพักนะครับ ส่วนมากรถตู้แอร์จะเป็นเขาเทอร์โบแทบทั้งหมดนะครับมันจะเป็นท่อทรงนี้ เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับผมคันนี้ ฮะ วันนี้เรา อยู่กับทีมงานไร่อะไรไม่รู้นะครับจำไม่ได้นะครับมันอยู่หลังตู้อ้อยมันบังนะครับ แต่ว่าเพิ่นมาปลูกให้ ทีมงานไร่อ้อยคุณหนุ่มนะครับ ปลูก2คันนะครับปลูกคันหนึ่ง อันนั้นคันนั้นเป็นของเถ่าแก่เพิ่นเองครับ นะครับคันนั้นเป็น 7610S แต่ว่าคลิปนี้ผมสิถ่ายคันนี้ให้มึงก่อนเนาะ นะครับเพราะว่าเพิ่นสิปลูกประทันนะครับเพิ่นเลยจางๆรถเสริม ว่าที่เพิ่นหลาย ถ้าผู้ใดได้ติดตามผมตั้งแต่ ช่วงหน้าฝนจะรู้นะครับว่าแปลงเพิ่นหลายเหลือเกิน500กว่าไร่นะครับ มาชมตัวแรงเฮาสักน้อยนะครับ 6640 ตู้แอร์ VIP โอ้ถือว่างามเลยครับคันนี้ แบบเสียงนิ่มๆเลยครับผม ไป โอ้งามงามคันนี้งาม บอกเลยว่าสวย เอา พื้นที่ตรงนี้ก็50 ไร่นะครับผมเคยมาถ่ายเพิ่นไถหางสามอยู่นี่ครับ50 ไร่ ปลูก2คันนะครับ ว่าน่าจะแล้วนะครับมือเดียว เดี๋ยวมึงไปซื้อรถเพิ่นกันซื้อไร่หยัง เอาอยู่ข้างหน้าเหรอ เดี๋ยวทางไอ้มึงกัน โอ้งามอีหลีครับ คันนี้ นี่ให้แม่นรถเสียล้านใส่ตู้แอร์ไปนี่คือสิงามคักอยู่เด้อผมว่า อ๋อนี่ไงป้าย ไร่ธีรพัฒน์นะครับผม นี่ครับ ผู้ใดสนใจสิอยากให้เพิ่น ไปปลูกอ้อยให้นะครับติดต่อได้ครับ แต่ว่าบ่รู้เบอร์โทรอยู่ไส ถ้าผู้ใดจะติดต่อก็ทักมา ในคอมเมนต์ผมได้นะครับ แถวเขตกาฬสินธุ์อำเภอสมเด็จนะครับผม อำเภอสมเด็จห้วยพึ่งได้หมด เอาครับ อ๋อเป็นคนละแถว แปลงเงี้ยวๆแต่ว่าเสียอย่างเดียวครับพันอ้อยสั่นนะครับ คือว่านะครับเสียเพิ่นว่า เสียฟอร์ดเพิ่นว่าไอ้ เพิ่นโละ อ้อยแล้วก็ค้นปลูกไม้ ก็เลยต้องเอาอ้อยต่อซุ้มนี้ออก มาปลูกก่อนครับ โอ้ไปแบบนิ่มๆแล้วครับเกียร์ไฟฟ้า สังเกตนะครับเสียเกียร์ไฟฟ้าเวลาใส่เกียร์ถอยหรือเกียร์ต่ำๆมันจะหอนยิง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  มันเป็นเอกลักษณ์ของเกียร์เพิ่น <laughs> โอ้คือสิบ่ฮ้อนเนาะผู้อยู่ข้างในเนาะ อยากได้ตู้มาใส่ให้เสียร้านมึงเนี่ยเนาะ เอานะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศของการปลูกอ้อยของ ทีมงาน ไร่ธีรพัฒน์ กับ6640 2 เพาตู้ LVIP กันเลยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผม หลังจากที่ได้ชมบรรยากาศการปลูกอ้อยของ 6640 ตู้แอร์ VIP โอ้คันนี้บอกเลยครับ สวย สวยสดงดงามจริงๆนะครับผม เจ้าของรถบอกว่า ซื้อมาได้6 ปีแล้วครับโอ้ แสดงว่าเจ้าของรถดูแลรถดีนะครับนี่ รถยังใหม่อยู่เลยครับ6 ปี คันนี้น่าจะได้มาจาก ตลาดแท็กเตอร์ชลบุรีนะครับ โอ้สวยสวยสวยคันนี้ครับ รถแท็กเตอร์ชลบุรีก็สวยให้กันนะครับแต่ว่าคันนี้มันเป็นเกียร์ไฟฟ้า อาจจะบ่ได้เห็นผมถ่ายแบบเขาใกล้ๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นฝุ่นนะครับ มันไงครับเป็นถ่ายไปก็บ่เห็น ก็เลยถ่ายบรรยากาศเอาเนาะ <laughs> ครับตามสถานการณ์ตามสภาพดิน แปลงใดมันเปียกแน่มันบ่เป็นไงก็เขาได้นะครับ แปลงนี้เขาบ่ได้ครับผม โอ้คันนี้รอครับ รออีดีครับรอก็รถเสียรันอีกคันนี้ แต่ว่าบ่แม่นรถเทอร์โบนะครับผม มันเป็นรถตู้แอร์เก่านอกมันจะเป็นทรงเทอร์โบนะครับ แต่ว่าไม่มีเทอร์โบนะครับ เดี๋ยวไปชมผลงานเพิ่นสักหน่อยครับว่า เพิ่นปลูกแล้วร่องมันตรงบ่เนาะ โอ้ระดับสองเฝ้าฝีมือป่านนี้ บ่ตรงกะจักสิว่าจังได๋แล้วเนาะ ก็จะมีคดมีโง่นะครับ ตามพื้นที่กันที่ไถไว้นะครับผม ไปแล้วไปแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าสวนนะครับสวนร่องอ้อย สวนครับสวน โอ้แดดมันนี่ฮ้อนสุดยอดเลยครับ สวนแล้วเรียบร้อยครับ นะครับวิธีสวนของแต่ละคนก็บ่คือกันนะแต่ว่า ก็บ่ได้คนก็บ่ได้ลงมาถมคือกันหรอกครับ แต่ว่าวิธีนี้ก็ง่ายให้กันนะครับผม โอ้ ตู้แอร์เย็นสบายเลยแอร์เนี่ย บ่ฮ้อนน้ำมูเลย แดดร้อนๆก็บ่ฮ้อนได้นี่ เดี๋ยวมาชมครับอันนี้ นี่ครับร่องอ้อยเพิ่น เป็นไงครับความยาวประมาณ500 เมตรครับ นี่นะครับผลงานการแสดงของเขานะครับ เป็นยังไง นี่ครับมันยังแมนสองเผาปลูกเนาะ <laughs> โอ้สุดจัดอีหลีครับผม นี่ครับ โอ้สุดจัดสุดจัด สุดจริงๆ เอาโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมกับพามาชม 6640 ตู้ LVIP ของทีมงานอะไรนะครับจำไม่ได้แล้ว <laughs> เฮ็ดสนิทก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสิไปทายกันใดไปทายอยู่ใส่ฝากพี่น้อง FC ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะไม่ได้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ